ฟังก์ชันข้อมูลท่อและอุปกรณ์ Job Management ใช้สำหรับบริหารจัดการ Job Management สำหรับการแก้ไขข้อมูลเส้นท่อประปา อุปกรณ์ท่อของสำนักงานประปาสาขา โดยเชื่อมโยงกับระบบ และแนบไฟล์ As-Built Drawing ได้ ให้ผู้ใช้งานคลิกเมนู คลิกเมนูย่อย ข้อมูลท่อ และอุปกรณ์ Job Management ระบบจะแสดงหน้าจอข้อมูลท่อและอุปกรณ์ โดยแสดงรายละเอียดของสถานะงานดังนี้ งานที่สร้างใหม่ รอส่วนกลางตรวจสอบ และงานที่ถูกส่งคืนจากส่วนกลาง ผู้ใช้งานสามารถทำการสร้างข้อมูลได้โดยคลิกปุ่มสร้าง แล้วตีกรอบบริเวณที่ต้องการสร้างงานบนภาพแผนที่ ระบบจะแสดงหน้าจอเพิ่มแก้ไขรายการ ให้ทำการระบุรายละเอียดงาน เมื่อระบุข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้คลิกปุ่มตกลง หลังจากทำการบันทึกข้อมูล ระบบจะแสดงรายละเอียดงานที่ระบุ และเปิดใช้งานแท็บอุปกรณ์ แนวท่อ และ As-Built Drawing ที่หน้าจัดการอุปกรณ์ ระบบจะแสดงรายการข้อมูลอุปกรณ์ที่อยู่ในพื้นที่ที่ผู้ใช้งานกำหนด สามารถทำการเพิ่มตำแหน่งอุปกรณ์ได้โดย เลื่อนภาพแผนที่ไปยังตำแหน่งที่ต้องการ แล้วเลือกประเภทอุปกรณ์ที่ต้องการ จากนั้นกำหนดตำแหน่งที่ต้องการบนแผนที่ ทำการระบุรายละเอียด จากนั้นคลิกปุ่มตกลง สามารถแก้ไขข้อมูลอุปกรณ์ได้โดย คลิกปุ่มเลือก แล้วตีกรอบเลือกตำแหน่งที่ต้องการแก้ไข ระบบจะแสดงรายละเอียดของตำแหน่งที่เลือก สามารถเคลื่อนย้ายตำแหน่งอุปกรณ์ได้โดย คลิกที่ตำแหน่งหนึ่งครั้ง แล้วคลิกค้างลากไปยังตำแหน่งที่ต้องการ แก้ไขรายละเอียดที่ต้องการ จากนั้นคลิกปุ่มตกลงเพื่อบันทึกข้อมูล สามารถลบข้อมูลอุปกรณ์ได้โดย คลิกปุ่มเลือก แล้วตีกรอบเลือกตำแหน่งที่ต้องการลบ จากนั้นคลิกปุ่มลบ คลิกปุ่มตกลง ระบบจะทำการลบตำแหน่งที่เลือกออกจากภาพแผนที่ สามารถจัดการข้อมูลแนวท่อได้โดยคลิกแท็บแนวท่อ ระบบจะแสดงรายการแนวท่อที่อยู่ในพื้นที่ที่ผู้ใช้งานกำหนด ผู้ใช้งานสามารถเพิ่มตำแหน่งแนวท่อได้โดยเลื่อนภาพแผนที่ไปยังตำแหน่งที่ต้องการ คลิกข้อมูลท่อประปา จากนั้นคลิกเพื่อวาดเส้นท่อที่ต้องการอย่างน้อยสองจุด โดยจุดแรกจะต้องอยู่บนเส้นท่อ และที่จุดสุดท้ายให้ดับเบิลคลิก ทำการระบุรายละเอียด จากนั้นคลิกปุ่มตกลงเพื่อบันทึกข้อมูล สามารถแก้ไขแนวท่อได้โดย คลิกปุ่มเลือก แล้วตีกรอบเลือกแนวท่อที่ต้องการ ระบบจะแสดงรายละเอียดของตำแหน่งที่เลือก สามารถเคลื่อนย้ายตำแหน่งแนวท่อได้โดยคลิกค้าง แล้วลากไปยังตำแหน่งที่ต้องการ สามารถแก้ไขรูปทรงของแนวท่อ โดยคลิกเลือกตำแหน่งที่ต้องการ แล้วคลิกค้างที่ Vertex เพื่อเปลี่ยนรูปทรงตามต้องการ กรณีที่ต้องการแยกเส้นท่อ ให้คลิกปุ่มแยกเส้นท่อ จากนั้น คลิกแล้วลากผ่านเส้นท่อที่ต้องการแยก ระบบจะแสดงข้อความยืนยันการแยกเส้นท่อ คลิกปุ่มตกลง ระบบจะทำการแยกเส้นท่อออกจากกัน โดยเส้นท่อที่ทำการแยกจะมีรายละเอียดเดียวกัน คลิกปุ่มตกลงเพื่อบันทึกการแก้ไข หากต้องการลบข้อมูลแนวท่อ ให้ผู้ใช้งานคลิกปุ่มเลือก แล้วตีกรอบเลือกแนวท่อที่ต้องการ จากนั้นคลิกปุ่มลบ คลิกปุ่มตกลง ระบบจะทำการลบตำแหน่งที่เลือกออกจากแผนที่ ทำการแนบไฟล์ as built drawing ให้ผู้ใช้งานระบุประเภทและไฟล์ข้อมูล จากนั้นคลิกปุ่มอัปโหลด คลิกปุ่มตกลง ระบบจะบันทึกข้อมูลลงในฐานข้อมูล สามารถคลิกที่ชื่อไฟล์เพื่อแสดงข้อมูลได้ และสามารถคลิกปุ่มลบเพื่อลบข้อมูลที่ต้องการ ในการส่งงาน แบ่งออกเป็นส่งงานกรณีสร้างงานใหม่ และส่งงานกรณีส่งงานคืนจากส่วนกลาง โดยสามารถคลิกที่ชื่องานเพื่อแก้ไขข้อมูลก่อนการส่งงานได้ ทำการส่งงานโดยคลิกปุ่มส่งงาน ระบบจะแสดงหน้าจอยืนยันการส่งงาน คลิกปุ่มตกลง หลังจากทำการส่งงาน ระหว่างรอส่วนกลางตรวจสอบ สถานะจะเปลี่ยนเป็นไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้ ในการลบข้อมูล สามารถคลิกปุ่มลบเพื่อลบข้อมูล โดยข้อมูลที่จะสามารถลบได้จะเป็นกรณีของการสร้างงานใหม่เท่านั้น